Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week we are talking about spiritual warfare
ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังพูดถึงเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณ
and how that God has equipped us as believers to win and stand in every evil day.
และในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อแล้วนะครับพระเจ้าเองก็ได้ตระเตรียมเราให้พร้อมด้วยอาวุธของพระองค์เพื่อเราจะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้ายนั้นได้
Even though the scripture reveals that we have an enemy who is actively working to destroy our lives,
ถึงแม้ว่าพระคัมภีร์เองจะเปิดเผยให้เราเห็นว่าเรามีศัตรูอยู่แล้วศัตรูเนี่ยมันก็พยายามทำงานอย่างแข็งขันเพื่อจะคอยโจมตีชีวิตของเรา
but God has given us the strength, the power, and the armor to stand against his works.
แต่พระเจ้าเองก็ให้ความเข้มแข็งให้กำลังแล้วก็ให้อาวุธกับเรานะครับเพื่อเราจะใช้ในการยืนหยัดต่อต้านกับการทำงานของมาร ได้
So no matter what kind of evil day you are facing in your life,
ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับวันอันชั่วร้ายมากขนาดไหนในชีวิตของคุณก็ตาม
remember that you can stand.
ให้คุณจำไว้เลยว่าคุณยืนหยัดได้อย่างมั่นคงแน่นอน
Spiritual warfare is a reality.
สงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
There may be some believers who think it is a fantasy.
มันอาจจะมีผู้เชื่อบางคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของหนังนิยายหรือเปล่า
But if you study the scriptures,
แต่ถ้าคุณศึกษาจากพระคัมภีร์นะ ครับ
if you believe the Bible is the Word of God,
ถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าพระคัมภีร์เป็นถ้อยคำของ พระเจ้า
you know that there is a spiritual enemy, there is a kingdom of darkness.
คุณก็จะรู้แหละว่ามันมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณของคุณมันมีอาณาจักรแห่งความมืดที่กำลังทำงาน อยู่
And spiritual warfare against the children of God is a daily reality.
แล้วสงครามฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานต่อต้านกับลูกของพระเจ้ามันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
But that should not intimidate us.
แต่มันก็คงไม่ควรจะทำให้เรารู้สึกกลัวไหม
Because like I said, we have been given everything to be able to stand.
เพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะคะว่าพระเจ้าได้ให้ทุกอย่างกับเราเพื่อเราจะยืนหยัดต่อต้านกับสิ่งชั่วร้ายนั้น ได้
Where the key text is Ephesians 6:13.
ข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์ของเรานะครับก็คือเอเฟซัสบทที่6ข้อที่ 13
It says, therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand.
เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้นและเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้
All of us will face evil day, once in a while in our lives.
เชื่อว่าเราทุกคนมันก็คงจะมีโอกาสที่จะเจอกับวันอันชั่วร้ายในชีวิตเหมือนกันนะครับ
But no matter how evil day it is,
แต่ไม่ว่ามันจะเป็นวันที่ดูแล้วชั่วร้ายเลวร้ายแย่แค่ไหนก็ เถอะ
the scripture says we can stand.
พระคัมภีร์บอกว่าเรายืนหยัดต่อไปได้
So God has designed for your life to be able to stand, not to fall.
พระเจ้าได้ออกแบบชีวิตของคุณเอาไว้เพื่อจะให้คุณยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์นะครับและจะไม่มีวันยอมให้คุณต้องล้มลง
So let's have this mindset
ให้เรามีแนวความคิดแบบนี้กันดี กว่า
that even when evil days come into our lives,
แม้แต่วันอันชั่วร้ายมันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
with the armor of God, we can stand.
แต่ด้วยอาวุธของพระเจ้าเราก็ยังจะยืนหยัดมั่นคงต่อไปได้
So we begin talking about 5 things you must know to withstand every evil day.
เราก็เริ่มต้นพูดกันไปเกี่ยวกับ5อย่างที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะเพื่อจะช่วยให้เรายืนหยัดอย่างมั่นคงได้ในวันอันชั่ว ร้าย
The first one was, your weapons are superior to the devil's weapons.
อันแรกก็คืออาวุธที่พระเจ้าให้คุณเนี่ยเป็นอาวุธที่มีพลานุภาพมากกว่าที่มารมันมี
Now that's very important.
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ
The devil has weapons.
มารมันก็มีอาวุธแหละ
It's a fact in the Bible that you see.
แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์
But that doesn't intimidate us. That does not make us discouraged or fearful.
แต่อาวุธของมันไม่ได้น่ากลัวนะครับเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกกลัวไม่จำเป็นต้องไปรู้สึกว่าโดนข่มขู่หรือหวาดหวั่นอะไรทั้งนั้นเลย
But even in the evil day, we can have confidence
แม้แต่ในวันอันชั่วร้ายเราก็ยังมั่นใจได้
because our weapons are superior.
เพราะว่าอาวุธของเรามีพลานุภาพมากกว่ามันไง
Even in the book of Corinthians, Paul said this,
ในหนังสือโครินธ์เองนะครับเปาโลก็ได้พูดเอาไว้ว่า
that the weapons that God has given us is not carnal,
อาวุธที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นอาวุธตามฝ่ายเนื้อหนัง
but mighty in God to pull down strongholds.
แต่มีฤทธิ์อำนาจในพระเจ้าสามารถทำลายป้อมปราการลงได้
So our weapons are way more powerful than the devil's <laughs> weapons.
ดังนั้นอาวุธของเรามีพลานุภาพมากกว่าอาวุธที่มารมันมีเยอะเลยนะครับ
Secondly, we said this,
แล้วอย่างที่สองเราก็ได้บอกไปว่า
that in order to withstand in the evil day,
ในการที่เราจะยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้าย ได้
we must know that the devil is a defeated foe.
เราต้องรู้ว่ามารมันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้ไปแล้ว
So we're not dealing with a powerful spiritual being.
ตอนนี้เราไม่ได้กำลังมาเผชิญกับวิญญาณชั่วที่เรียกว่ามีพลังอำนาจมหาศาล
We are dealing with a spiritual enemy who has been badly <laughs> defeated by Jesus Christ at the cross.
แต่เรากำลังรับมือกับศัตรูที่มันพ่ายแพ้ไปราบคาบแล้วนะครับบนกางเขนนั้นเพราะพระเยซูได้ทำลายอำนาจทั้งหมดของมันลง
And this was even prophesied in the very Garden of Eden.
แล้วตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าเองได้เผยพระวจนะเอาไว้ตั้งแต่ในสวนเอเดน
You remember that after the devil used the serpent to tempt Adam and Eve,
จำได้ไหมครับตอนที่มารมันใช้หรือว่าล่อลวงงูเนี่ยให้มาหลอกล่ออาดัมกับเอวาใน สวน
and Adam and Eve gave over his authority that God has given them to the devil.
แล้วอาดัมกับเอวาก็หลงกลมันนะครับก็เลยยอมมอบสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเขาตั้งแต่แรกเนี่ยให้กับมารไป
God came and said this,
พระเจ้าจึงเสด็จมาแล้วบอกว่า
that one day the seed of a woman
วันหนึ่งพงพันธุ์ของหญิงนั้น
will crush the head of the serpent.
ก็จะมาเหยียบหัวของเจ้าให้แหลกเหลว
That is a prophecy about what Jesus would do at the cross.
นั่นก็คือคำเผยพระวจนะถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะทรงกระทำบนกางเขน
That was a prophecy that was fulfilled at the cross.
และตรงนี้เป็นคำเผยพระวจนะที่สำเร็จแล้วบนกางเขน
That Jesus crushed the head or authority of the devil.
คือพระเยซูได้เหยียบหัวของมารจนแหลกเหลวก็หมายความว่าพระองค์ได้ริบเอาสิทธิอำนาจคืนมาจาก มัน
So we're not dealing with a powerful supernatural being.
ทุกวันนี้เราไม่ได้กำลังมาจัดการหรือว่าเผชิญหน้ากับไอ้ศัตรูที่มันดูมีพลังมีอำนาจเลยนะ ครับ
But we're dealing with a defeated enemy.
แต่เรากำลังเผชิญกับศัตรูที่มันพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบแล้ว
But you know, he's a good liar.
แต่ว่ามันโกหกเก่งไง
He wants to portray himself as more powerful than he is.
มันก็พยายามที่จะเสแสร้งวาดภาพให้เห็นว่าโอ้มันมีพลังอำนาจมากกว่าความเป็น จริง
But as Christians, when we understand that he has been defeated by Jesus,
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามันพ่ายแพ้ไปแล้วเพราะพระเยซูคริสต์ปราบมัน
we can withstand in the evil day.
เราก็สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ในวันอันชั่วร้าย
Well, number three is this.
แล้วในข้อที่3ก็ คือ
If you want to win every spiritual battle,
ถ้าคุณเองอยากจะมีชัยชนะในการต่อสู้ในสนามรบสงครามฝ่ายวิญญาณทุกครั้ง นะครับ
the third thing you must know is this:
อย่างที่3ที่คุณจำเป็นจะต้องรู้เลยก็คือ
that you have authority over the devil in Christ.
ตอนนี้ในพระคริสต์คุณมีสิทธิอำนาจเหนือมาร แล้ว
If you are born again in Christ,
ถ้าคุณเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์
Jesus has given you his spiritual authority over the devil and his kingdom of darkness.
พระเยซูคริสต์ได้ให้สิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณของพระองค์กับคุณนะครับเพื่อคุณจะมีสิทธิอำนาจเหนือมารซาตานและก็รวมไปถึงอาณาจักรแห่งความมืดของมัน
That's why only born again people in the earth have the power to deal effectively with darkness.
เฉพาะผู้คนที่บังเกิดใหม่แล้วและมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เท่านั้นนะครับที่สามารถจัดการกับพวกวิญญาณชั่วหรือว่าผู้ที่มีอำนาจทางฝ่ายวิญญาณตรงนั้นลงได้
Because Christ's authority is now invested in our lives.
เพราะว่าตอนนี้สิทธิอำนาจของพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา
Yes, Jesus won the victory.
ใช่แน่นอนพระเยซูมีชัยชนะในสงครามนั้น
Yes, Jesus' name is above all names.
และตอนนี้พระนามของพระเยซูก็อยู่เหนือนามทั้งปวง
All authority has been given to him.
สิทธิอำนาจทั้งสิ้นพระเจ้าได้ทรงมอบไว้ให้กับพระองค์
And everything is under his feet.
แล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ใต้เท้าของพระองค์
But why did he do all those things?
แล้วทำไมพระองค์จำเป็นจะต้องทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วย ล่ะ
He did it to restore this authority back to us.
พระองค์ยอมทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อจะได้กู้คืนสิทธิอำนาจนั้นมาให้กับเรา
From the very beginning, when God created man,
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับเมื่อพระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้น มา
notice that God gave man dominion and authority in the earth.
คุณเห็นไหมว่าพระเจ้าได้ให้อำนาจในการปกครองและการดูแลแผ่นดินโลกนี้ไว้กับมนุษย์
But that was taken by the devil from Adam.
แต่ว่าวันหนึ่งนะครับมารมันก็มาหลอกล่อและเอาสิทธิอำนาจนี้ไปจากอาดัม
Because Adam chose to disconnect from God.
และอาดัมเองก็ไปหลงกลตัดสินใจตัดตัวเองออกจากการพึ่งพาพระเจ้า
You see, but at the cross,
แต่บนกางเขนนั้น
Jesus restored that authority.
พระเยซูคริสต์ได้กู้คืนสิทธิอำนาจนั้นกลับคืนมา
Not for himself,
ไม่ใช่เอามาให้พระองค์เอง
but for the people of God.
แต่พระองค์เอามาให้ผู้คนของพระเจ้าต่างหาก
Now those who believe in Christ
ตอนนี้ใครก็ตามที่เชื่อในพระคริสต์
have been given this authority over the enemy.
เขาก็มีสิทธิอำนาจเหนือศัตรูตรงนี้แล้ว
So even though you're born again 5 seconds ago,
ต่อให้คุณเนี่ยเพิ่งจะบังเกิดใหม่เมื่อ5วินาทีที่ผ่านมา
you have mighty authority in Christ over the devil and his kingdom.
คุณก็มีสิทธิอำนาจอย่างมหาศาลอย่างสูงสุดในพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็มีสิทธิอำนาจเหนืออาณาจักรของมาร
You're not just a helpless flesh and blood person.
คุณไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจไม่มีพลังช่วยเหลือตัวเองไม่ ได้
You're born again into the kingdom of God.
แต่คุณบังเกิดใหม่แล้วแล้วคุณเป็นประชาชนของพระเจ้า
And you carry the authority of Christ in the earth.
คุณจึงเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจของพระคริสต์บนแผ่นดินโลกนี้
When you have this belief system, you can withstand every evil day.
และเมื่อคุณมีสิทธิอำนาจหรือคุณเข้าใจในสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณตรงนี้นะครับคุณก็จะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้าย ได้
Let me quickly show you Ephesians 2:6.
เดี๋ยวผมจะให้คุณได้ดูในเอเฟซัสนะครับบทที่2ข้อ6
It says, and Jesus and God raised us up together with Christ and made us sit together in the heavenly places in Christ.
และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์และทรงโปรดให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระเยซูคริสต์
If we think about this,
ถ้าเราคิดถึงตรงนี้นะครับ
this is an amazing revelation right here.
เราก็จะรู้เลยว่าโอ้โหมันเป็นการเปิดเผยความจริงที่สุดยอดเหลือเกิน
This is what God was doing for us in Christ.
นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำให้กับเราในพระคริสต์
That when God raised Jesus from the dead,
เมื่อพระเจ้าได้ทำให้พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตาย
He was raising us up together with Him from our spiritual death.
นั่นก็หมายความว่าพระเจ้าเองก็ทำให้เรานั้นน่ะฟื้นขึ้นจากความตายทางฝ่ายวิญญาณพร้อมกันกับพระเยซูคริสต์
You know why?
คุณรู้ไหม ทำไม
Because when we are spiritually dead,
เพราะว่าเมื่อเรามีความตายทางฝ่ายวิญญาณเกิด ขึ้น
we are under the power of the devil.
ก็จะทำให้เราตกไปอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของ มาร
We are under the dominion of darkness.
เราตกไปอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของความมืด
But if we move from death, spiritual death, to spiritual life,
แต่ตอนนี้ถ้าเราย้ายออกจากความตายทางฝ่ายวิญญาณมามีชีวิตขึ้นใหม่ทางฝ่ายวิญญาณ
which is the meaning of being raised up together with Christ,
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เราได้รับการยกชูขึ้นด้วยกันกับพระ คริสต์
then the devil has no power over our lives anymore.
มารจึงไม่มีอำนาจอะไรเหนือชีวิตของเราอีกต่อไป แล้ว
Because we don't carry the sinful Adamic nature now.
เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มีลักษณะบาปเดิมๆของอาดัมอยู่ในเราอีก แล้ว
We have the life of Christ in us.
แต่เรามีชีวิตของพระคริสต์อยู่ภายในเรา แทน
And notice this verse continues to say
และให้เราดูนะครับในข้อนี้ยังบอกอีกว่า
that God made us sit together in Christ.
พระเจ้ายังให้เราได้นั่งด้วยกันกับพระคริสต์
Now this is giving us a picture of this powerful position we have in Christ.
ตรงนี้เป็นภาพที่บอกให้เรารู้ว่าเรามีตำแหน่งแห่งสิทธิอำนาจในพระคริสต์เลยนะครับ
In the throne room of God in heaven,
เพราะบนสวรรค์ในห้องบัลลังก์ของพระเจ้า
God is seated.
พระเจ้าก็ทรงนั่งอยู่
Jesus is seated at the right hand of God.
พระเยซูก็นั่งอยู่ด้านขวามือของ พระเจ้า
But angels cannot sit.
แต่ทูตสวรรค์ต้องยืนนะ
Angels are servants.
ทูตสวรรค์เป็นแค่ผู้รับใช้
Angels are there to worship God.
ทูตสวรรค์มีหน้าที่ในการนมัสการพระเจ้า
To serve God,
ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า
to obey the commands of God.
ในการที่เชื่อฟังทำตามคำสั่งของพระเจ้า
Even though angels are amazing spiritual beings,
ถึงแม้ว่าทูตสวรรค์จะเป็นวิญญาณที่ดีแล้วก็สุดยอด ก็ตาม
but they don't have the privilege to sit at the right hand of God.
แต่ทูตสวรรค์ไม่มีสิทธิอำนาจหรือสิทธิพิเศษที่จะมานั่งคู่กับพระเจ้าไง
But think about this.
แต่คุณลองนึกดู นะ
When you are born again,
เมื่อคุณบังเกิดใหม่ อ่ะ
you have been made to sit together in the heavenly places in Christ.
คือพระเจ้าให้สิทธิพิเศษกับคุณที่จะได้นั่งด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ด้านขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าบนสวรรคสถาน
That is not only talking about a comfortable place to sit.
ตรงนี้มันไม่ได้ที่ที่บอกว่าโอ้สบายจังเลยได้นั่งตรงนี้นะครับ
This is talking about a place of power and authority.
แต่ว่าการนั่งลงตรงนี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าเราเป็นผู้ที่มีตำแหน่งมีสิทธิอำนาจ
Of course, you're not physically seated at the right hand of God.
คือตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ไปนั่งอยู่ที่ด้านขวามือพระเจ้าแบบนั่งจริงๆแบบ นี้
But this is talking about your spiritual position in Christ.
แต่ตรงนี้พูดถึงตำแหน่งของคุณในพระเยซู คริสต์
So you have authority.
คุณมีสิทธิอำนาจ
Christ sat down because he won the battle.
เหตุผลที่พระคริสต์ตอนนี้นั่งลงอ่ะเพราะพระองค์มีชัยชนะในสงครามแล้วไง
Christ sat down because the enemies have been defeated.
พระคริสต์ได้นั่งลงเป็นเพราะว่าศัตรูพ่ายแพ้ไป แล้ว
And you're seated together with him.
แล้วคุณก็ได้นั่งด้วยกันกับพระองค์
Which means the authority that Jesus took back has been given to you now.
นั่นหมายความว่าสิทธิอำนาจที่พระเยซูเอากลับคืนมาจากมารพระองค์เอามามอบคืนให้คุณไง
So don't see yourself as a weak human being.
ก็อย่าเห็นตัวเองเป็นมนุษย์ที่อ่อนแออีก
You have authority in Christ.
คุณมีสิทธิอำนาจในพระ คริสต์
And in the evil day,
แล้วในวันอันชั่วร้ายนั้น
you can stand in this authority.
คุณก็ยืนหยัดในตำแหน่งแห่งสิทธิอำนาจนี้ได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you that in Christ We are born again.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่ในพระคริสต์นั้นเราได้บังเกิด ใหม่แล้ว
And in Christ we have authority.
แล้วในพระคริสต์เราจึงมีสิทธิอำนาจแล้ว
We receive this truth today.
วันนี้เรายอมรับในความจริงนี้
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, thank you for joining us. We'll see you again. God bless you.
ขอบคุณมากนะครับที่มาศึกษาพระคัมภีร์กับเราในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่